สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่เต้ากลอซิ่งครับ โอ้ มองเห็นเขียวๆพี่น้อง น่าจะเป็นจอห์นเดีย แต่ไม่รู้ขนาดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาเราเอา คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาครับทำการดึงที่จอห์นเดีย เดี๋ยวไปดูกันว่าจอห์นเดียขนาดน้ำหนักตัวเท่าไหร่ตัวนี้
ดึงดึงดึงได้ตอนนี้ที่ยืนอยู่
มีมีโซ่ไหม
ไม่มีเหรอ โซ่มีน้อยโพ่นจะดึงด้ามขาด
จอห์นเดีย สามสาม โอ้สามศูนย์ สามหก อี จมเรียบร้อยครับ อืม บอกเลยว่าเผลอไม่ได้ครับเผลอเป็นร่วง จอห์นเดียจอห์นเดียโอ้ห้าผ่านตัวนี่ เอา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 แซม ไอ้นั่นก็จะไปจมอีกด้วยนะนี่ดึงทางนี้เลยดิยืนข้างบนนี้เลยครับ มันเบี่ยงหน่อยมันไม่เป็นไรหรอกดีกว่าคันนั้นไปจมเลย แซมอยู่นี่เลย เนี่ยยืนแห้งๆตรงพี่แกยืนเนี่ย มันดึงเบี่ยงหน่อยมันไม่เป็นไรหรอก
ลองโซ่คันนู่นมั้งคันที่โซ่นี่ขาดแล้วไม่เหลือหรอก โซ่ใหญ่ไม่ได้เอามา คิดว่าจะ ไม่ติด
โอ้จอห์นเดียจอห์นเดีย เรียบร้อย ดินสมองขึ้นมาเลย
มีบอกโซ่
ต้องเอาโซ่ใหญ่อะ
อ๋อเดี๋ยวรอดู
นี่มันโซ่เล็กโซ่ ดึงฟอร์ดไปแล้วมา คิดว่ามัน ไม่จม
เฮ้ย มันได้ยินไหมเนี่ย
เอ้ย ทำไรวะ โอ้มึงนี่ก็จะจม
เอาโซ่มาด้วย
เอาโซ่ไว้หน่อย
ขายได้ไหมคันนี้ขายได้ไหม
ไหนครับ
ขายขายขายได้
ไอ้นี่นะมันจะไม่จมหรอ
ไม่เหลือแล้ว
นี่ยังจมเลย
ถ้าสองพัน
ตัวนาโซ่มาแล้วครับ เรียบร้อย
จมน้ำแล้วไปเนี่ย
ขนาดแค่น้ำนิดเดียวนะนี่
นี่มายาวเลย ขนาดเลี้ยงไปซื้อรถเล็กไปยังติดอีกเก่า
นู่น
อันนี้รถกี่ปีแล้วครับนี่
ไอ้เล็กไอ้นู่นยิ่งติดบ่อยนะ
อันนี้กี่ปีแล้วครับนี่
สามปี
สามปีแล้ว
ว่ามีฟอร์ดไงฟอร์ดมันลงไม่ได้เลยออก
ไอ้ แรงอย่างขี่ขี่จอห์นเดียร์
แล้วเดี๋ยวก็ติดติดรถอ่ะรถก็ถ่ายเลย
ครับ
เดี๋ยวรอโซ่ อ่ะเดี๋ยวเกาะโซ่ครับเดี๋ยวจะลองดึงดู น่าจะขึ้นอยู่แหละเพราะว่า คันลากมันมีพื้นที่ยืนครับ
เอาไม่ขึ้น
ก็ต้องเอาไม้รองได้ไหม
นะ
เอาไม้รองด้านหน้าได้ไหม เอาไม้รอง
จริงๆแล้วอ่าผมอยู่แถวบ้านนะดึงโหดกว่านี้อีกนะผมบอกเลย
มันจะคว่ำเลย
แถวแถวบ้านอ่าทีมงานพวกพี่เล็กสายดันพวกอะไรเขาจะดึงแบบ ดึงโหดกว่านี้ครับ ยังไงก็ขึ้นนะแต่ว่าอันนี้ก็เขารถใหม่ด้วยครับ เราก็อ่ะยืนให้กำลังใจแล้วกันครับ
เอามันลอง
ถ้าเป็นแถวแถวบ้านก็ก็คงไม่ลากเกียร์ช้าครับเกียร์หนึ่งก็ตายเลยแหละครับ ปึ๊ดทีเดียวขึ้นครับ
ถอดหางไหมครับ ถอดหางไหม
ไม่ต้องถอนหรอก
มันเกาะเลยนั่นน่ะ
ไม่ดึง มันไปพร้อมกันยังไงมันก็ขึ้น
ไม่ใช่มันไม่ขึ้นหรอ
ขึ้น
ตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม
มันจะไม่จมด้วยกันหรอกถ้าดึงตรงนี้เอาวินเอาดีกว่า ถ้าดึงตรงนี้ผมว่าวินเอาดีกว่า
เรา ให้กำลังใจเฉยๆดีกว่า
โอ้มันสั่นจะบินแบบไหน
ไม่ครับ
โอ้สั่น
วินวินวินโซ่เอาเลยครับ
ถ้าถ้าดึงตรงเนี้ย จมด้วยกันสองคันนี่
วินโซ่แบบเมื่อกี้มันขึ้นขึ้นเลย
เขาไม่ค่อยมันต้องช่วยกันครับเวลาดึงมันต้องช่วยกัน คันเร่งเครื่องหน่อย จะทำไงนี่ วินก็วินครับ
ลงไม่ได้เนี่ย
ยกขาหน่อยเฮ้ย ถอยไปอีก
ถ้าถอยไปอีกโซ่ไม่ถึง
วินเอาดีกว่า วินเอา จริงเหรอ ถ้าดึงมันจะจมด้วยกันดิ ไม่ไป
เจ้าของเขาไม่ค่อยอยากวินครับเขากลัวเฟืองแตก
วิ่งไปลอง
แล้วทำลงหัวจุดเลยนะ
ผมว่าจมเลย
ต่อรถจมแน่นอนเลย
เจ้าของเขาไม่อยากวินครับ <laughs> อยากให้ดึงอะอยากให้ดึงก็ดึงไป เราเป็นกำลังใจอย่างเดียวครับ
เออที่เราจะเอาอยู่ต่อไม่ต่อ
เรายืนให้กำลังใจเป็นผู้ชมที่ดีครับเอา ลุ้นกันไปครับขอให้ขึ้นแล้วกัน
ตรงหน่อยนึง
โอ้ดึงตรงๆมันไม่ได้หรอกครับ
ตรงไม่ได้หรอกครับมันจมมันจมครับ จมคู่รถผมก็ไม่กล้าเข้ามาเหมือนกันเลย
อยู่บ้านดึงเฉียงอย่างนี้เลยอยู่บ้านถ้าไม่มีที่ยืนน่ะขึ้นยังไงก็ขึ้น
มันน้อยมันน้อยมันน้อย
ถ้าดึงระยะยาวน่าจะได้อยู่นะ
ถ้าสอดมันเข้ามาได้มันก็สบายอยู่มึง สอดบึ้ดเดียวแหละนัด
อ่ะต่อโซ่ยังหนู โอ้อยากดึงตรงๆอย่างเดียวเลย พี่เอ้ยไม่ดูพื้นที่เลยจะดึงตรงๆมัน
ใส่เกียร์ไฮเลยเนาะ ไฮสองเนาะ
เกียร์หนึ่งพอครับ
ไฮไฮหนึ่งนะ
ครับ
แต้ม
ถ้า
พลาดเลย
ถ้ากระตุกนิดนึงมันก็ขึ้นแล้วนี่ เอาได้ยาวอยู่ครับอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พร้อมกัน
บอกเลยนะ
เอาใช่ไหม โอ้
เอาหนึ่งสอง อ่า
แซมถอยหลังนิดนึง ล้อมันไม่หมุนเลยแค่นั้นน่ะ ที่จริงอ่ะตัวดึงมันก็แรงอยู่นะครับแต่ว่ามันต้องตัวจมมันต้องช่วยด้วย
เนี่ย
เออได้อยู่ได้
บอกเลยนะ
เอ้า
อ่ะ ไม่ขึ้นหรอกครับพอ
ถ้าถ้า
เออ เอาสสเตย์วินเลยเนาะ ได้ไหม
สเตย์วินอยู่ไหนไปวินสเตย์ไหม
ก็มันสอนไม่ได้หรอก
สเตย์มันสอดได้อยู่บ่
ไหนจะได้เลย
เขาให้บ่ให้วินเด้
ฮะ
เขาบ่ให้วินเด้
เราก็ให้วินกับก็ขึ้นแล้ว
ไม่
ก็ขึ้นครับ
พวกนี้เอาแจม
พอพอพอ
ถ้ายืนตรงเนี้ยจมจมแน่นอน
พอเดี๋ยวมันเหยียบ ไปหาแล้ว
เอา แกจะทำอะไรแกจะถอดผานบ่ อู้กำแล้วถอดผาน แถวบ้านจมลึกกว่านี้ยังไม่เคยถอดผานเลย ก็เอาที่สบายใจครับเรา
รถเยอะไม่ใช่เหรอ รถเขาไปทีละสามหนอเขาลากกันทีละสองหนอ
กลัวแต่
เอาที่สบายใจเลยครับอ๋อเขาไม่ไม่อยากให้วินครับเพราะว่า
นี่ถึงไม่เข้า
กลัวแต่วินแล้วเฟืองแตกแล้ว
กลัวเฟืองแตกเออก็เลยอ่ะ
เอาทีแรกไม่อยากวินด้วย
เอาที่สบายใจครับอยากถอดผานก็จัดไป
กูกับไม่อยากวิ่งด้วยแหละ
เอาเดี๋ยวให้หิงลากครับ เขาถอดผานครับ เฮงตั้งลำใหม่เฮง ดูครับอู้ดึงแรงครับอู้นี่ครับต้องโดนมือฮิงครับ โอ้นี่ครับ ไอ้ โอ้แกต้องใช้เกียร์เร็วครับ นี่ครับเจอมือฮิงเข้าไปเป็นไงล่ะครับ พอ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 เหยียบโซ่ พี่ไม่ได้ใช้เกียร์เร็วไงพี่ใช้เกียร์เต่ามันก็เลยมันไม่มีแรงดึงช่วยกัน ขึ้นแล้วครับเรียบร้อย แต่ว่าเจ้าของเขาถอดผานนะ <laughs> เขาไม่อยากให้วินครับเพราะว่าเขากลัวเฟืองแตก กลัวเฟืองแตกก็ถอดไปครับเอา โอ้น้ำออกเลยพี่น้อง ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของการดึงผานมาใส่แล้วครับ แต่ก็มันยังมีโคกอยู่เนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันแห้งอยู่ ได้อยู่ครับ เจอมือหิงเข้าไปเป็นไงแล้ว เดี๋ยวให้เขาลากผานมาใส่ครับก็ดึงขึ้นเรียบร้อยครับ เอาวางอยู่นั่นเด้ผมเห็นอยู่ไหม นั่นไง เดี๋ยวเขาดึงดึงผานขึ้นมาครับ เรียบร้อยครับ เจอมือพี่หิงเข้าไป ไอ้หิงเนี่ยเอารถไถไปดึงช้างมันยังดึงขึ้นเลยเนาะหิงเนาะ ไม่หิง ช้างจมตรงไหนบ่อหิงเลยหิงไปดึงขึ้นให้
ทำเชิงเหมือนกันเลย
เออแค่นี้จิ๊บจิ๊บหิงไหมหิง
มันต้องมีลีลาดิ
เออไหนดูลีลาดิ
เราจะไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนาะ
เอามัดโซ่ครับ เตรียมดึงครับพี่น้องแบบนี้ถ้ามีตมๆไม่ยากครับ ดึงดึงผ่านแล้วก็มาใส่ในตมนี่จะใส่ยากนิดนึง แต่ สะดวกแบบนี้ครับอ่ะจัดไปไม่ว่ากันครับ มักไผ่มักมันพี่น้อง เอาดึงปีนทองเลยเลยครับเอาดึง เอ้ย อ่ะขึ้นโคกเรียบร้อยครับพี่น้อง เอาเรื่องอยู่ครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ